ที่วัดใหม่สุคนธาราม ตำบลวัดละมุด อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม นางฐิติรัตน์ เรืองสังข์ วัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วย รองศาสตราจารย์ ดร.อภิลักษณ์ เกษมผลกูล ประธานศูนย์สยามทรรศน์ศึกษา คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล นายพุทธสิทธิ์ โชคสิริหิรัญ ปลัดอาวุโสอำเภอนครชัยศรี นายรัฐการ พันพัฒน์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม และนายอาทร ศูนย์จันทร์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดละมุด ร่วมแถลงข่าวการจัดงานบุญประเพณี 132 ปีอัฐมีบูชา มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม วัดใหม่สุคนธาราม ภายใต้โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอาหารและวัฒนธรรม ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดนครปฐม กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวประเพณีอัฐมีบูชา โดยจังหวัดนครปฐมร่วมกับคณะสงฆ์ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำเภอนครชัยศรี องค์การบริหารส่วนตำบลวัดละมุด องค์การบริหารส่วนตำบลศรีมหาโพธิ์ ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ และประชาชนจากทั้งสองตำบล กำหนดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 พฤษภาคม 2568 ณ วัดใหม่สุคนธาราม ซึ่งวันอัฐมีบูชา ตรงกับวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า นับเป็นวันสำคัญทางศาสนาวันหนึ่ง ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 หรือวันแรม 8 ค่ำตามจันทรคติแห่งเดือนวิสาขะ การที่มีประเพณีบูชาในวันนี้เนื่องมาจากพระพุทธเจ้าเสด็จสู่พระปรินิพพานเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 หรือ